สวัสดีค่ะ โอ้ย เบี่ยงอีกแล้ว สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ มาค่ะ ตามมา madam Noi สีจะพาเข้าเมียงนะคะ เข้าเมียงวอร์เบร์ค่ะ วอร์เบร์ค่ะ สิไปหาน้องเพิ่นค่ะ มาเด้อค่ะ เมืองที่สวยที่สุดค่ะ ในแถบชายฝั่งตะวันออกบ่ พ่อใหญ่ละเซ เมืองใหญ่อยู่เนาะจ้ะ เมืองใหญ่ปานกลาง เป็นเมืองท่องเที่ยวหน้าซัมเมอร์นะคะ เมืองนี้ รู้นิดๆ เกี่ยวกับเมืองนี้ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ อุ้ย รถข้างหน้าพี่น้อง รถข้างหน้า โอ้ย รถเขาเจ้าหัดขับ เป็นตาฮักตออยู่ พ่อใหญ่ละเซตักดากเขาซะ <laughs> ขับดีๆ เด้อพ่อใหญ่ อย่าไปตักดากเขาเจ้าเด้อเจ้า เบิ่งพี่น้อง มอง พามาชมเมืองวอริแบค่ะ เขาไปกินข้าวแลง ไปกินกาแฟนำน้องสาวไทยไกลถิ่นลาวจ้า มาดามตัวจริงในลาว ลาวอยู่ในเมือง ข้อยอยู่บ้านนอก บ้านนอก พี่น้องเอ๋ย โดนๆ เข้าเมืองเทื่อหนึ่ง ข้อยก็สิบ้านนอกคือบ้านนอกเข้ากรุงนั่นล่ะ โพโวเพเว <laughs> เห็นหยังก็แล่นตำ พี่น้องเอ้ย เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ